โลกกำลังเปลี่ยน มหาอำนาจเก่ากำลังสั่นคลอน และประเทศเล็กๆ อย่างไทยกำลังถูกดึงเข้าสู่สมรภูมิแห่งอำนาจที่ไม่มีใครหลบได้ รัสเซียหันมามองไทยอย่างจริงจัง แต่คำถามคือ นี่คือโอกาสของชาติ หรือกับดักที่เรากำลังเดินเข้าไปเอง
รัสเซียส่งสัญญาณอะไรถึงไทย โลกกำลังอยู่ในยุคที่เส้นแบ่งของอำนาจเริ่มสั่นคลอน รัสเซียที่เคยถูกตะวันตกโดดเดี่ยว กำลังเดินหมากใหม่ทางการเมืองระดับโลก และหนึ่งในหมากที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด คือการขยับเข้าหาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคที่ไทยตั้งอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่ไม่มีใครมองข้ามได้อีกต่อไป คำถามคือ ทำไมสัญญาณจากรัสเซียจึงเริ่มมาปรากฏในเส้นทางของไทยในเวลานี้ นี่คือความบังเอิญ หรือแผนระยะยาวที่ถูกวางไว้อย่างสุขุม ในขณะที่สงครามยูเครนยังคุกรุ่น รัสเซียรู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับชาติตะวันตกโดยลำพังคือกับดัก พลังของตะวันออกและใต้โลกกำลังถูกปลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ BRICS กลายเป็นสนามใหม่ของมหาอำนาจที่ไม่ต้องการอยู่ภายใต้เงาใคร และไทยคือหนึ่งในประเทศที่เริ่มขยับเข้ามาในวงนี้อย่างมีชั้นเชิง หลายคนอาจไม่รู้ว่าไทยกับรัสเซียมีความสัมพันธ์ทางการทูตยาวนานกว่าร้อยปี จากยุคซาร์นิโคลัสที่สองถึงรัชกาลที่ห้า ความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่พิธีการ กลับเริ่มกลายเป็นช่องทางเชื่อมผลประโยชน์ใหม่ในศตวรรษนี้ พลังงาน เทคโนโลยี อาหาร และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ กลายเป็น keyword สำคัญที่ทั้งสองฝ่ายเริ่มพูดถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆ รัสเซียต้องการช่องทางออกสู่ทะเลอันดามัน ไทยต้องการตลาดใหม่ทดแทนตะวันตก และเมื่อผลประโยชน์เริ่มตรงกัน เกมจึงเริ่ม สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ จุดแข็งของไทยในสายตารัสเซียไม่ได้อยู่แค่ที่ภูมิศาสตร์ แต่อยู่ที่สมดุลแห่งความเป็นกลาง ประเทศที่สามารถคุยกับทั้งวอชิงตัน ปักกิ่งและมอสโก ได้โดยไม่ต้องเลือดตกยางออก ไทยคือประเทศที่ใครๆก็อยากเป็นเพื่อน แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเราจะยืนข้างใคร และนั่นคือพลังที่เงียบที่สุดในภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัสเซียเริ่มเพิ่มการติดต่อกับไทยในหลายมิติ ทั้งด้านการท่องเที่ยว ความมั่นคงทางอาหาร และการศึกษา แต่สัญญาณที่น่าสนใจที่สุดคือ การส่งสัญญาณจากผู้นำรัสเซียเองว่า รัสเซียพร้อมจะช่วยไทยในทุกมิติที่ไทยต้องการ คำพูดนี้อาจฟังดูธรรมดา แต่ในโลกของการทูตไม่มีคำว่าพร้อมช่วยโดยไม่มีเงื่อนไข มันคือคำที่มีน้ำหนัก และบอกถึงความตั้งใจที่มากกว่าการแลกเปลี่ยนเชิงมิตรภาพ ถ้าเรามองลึกลงไปในบริบทโลกวันนี้ เราจะเห็นว่ารัสเซียต้องการสร้างเครือข่ายพันธมิตรใหม่กับประเทศที่ไม่ใช่ศัตรู และไทยคือเป้าหมายที่มีทั้งความปลอดภัยและโอกาส เพราะไทยไม่ใช่ชาติที่มีประวัติขัดแย้งกับรัสเซีย ไทยมีเศรษฐกิจที่พอจะเป็นสะพานเชื่อมกับอาเซียนได้ และที่สำคัญ ไทยมีเสถียรภาพมากกว่าหลายประเทศในภูมิภาค การที่รัสเซียเริ่มส่งสัญญาณเข้าหาไทยจึงอาจไม่ใช่การช่วยเหลือแบบมนุษยธรรม แต่เป็นการวางหมากในเกมใหม่ของโลกที่กำลังแบ่งขั้วอีกครั้ง รัสเซียต้องการให้ไทยเป็นจุดคานอำนาจ ระหว่างมหาอำนาจเอเชีย เพื่อขยายอิทธิพลโดยไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรงกับสหรัฐ และไทยก็ได้ประโยชน์จากการได้เป็นส่วนหนึ่งของเวทีใหม่นี้ แต่ทุกโอกาสย่อมมีราคา การยืนอยู่ระหว่างมหาอำนาจที่มีผลประโยชน์ขัดแย้งกัน อาจกลายเป็นกับดักที่เรามองไม่เห็น เมื่อรัสเซียยื่นมือให้ ไทยจะรับอย่างไรโดยไม่เสียความสมดุล เราจะเดินเกมอย่างไรในโลกที่ไม่มีใครเป็นมิตรแท้ หรือศัตรูถาวร ในอีกด้านหนึ่ง นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่า รัสเซียอาจเห็นไทยเป็นจุดทดสอบในเชิงนโยบาย Pivot to Asia เพื่อขยายบทบาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากถูกจำกัดในยุโรป การลงทุนในพลังงาน การท่องเที่ยว หรือแม้แต่ความร่วมมือด้านเทคโนโลยี ล้วนเป็นการสร้างรากฐานระยะยาว และเมื่อรากฐานนี้แข็งแรงพอ มันอาจขยับไปถึงระดับยุทธศาสตร์ทางการทหารในอนาคต คำถามคือ ไทยพร้อมหรือไม่ที่จะเปิดประตูต้อนรับพลังใหม่จากมอสโก เรากำลังจะได้พันธมิตร หรือกำลังเปิดประตูให้เกมอำนาจโลกเข้ามาในบ้านของเราเอง ทุกการช่วยเหลือจากมหาอำนาจไม่เคยมีคำว่าฟรี และในโลกที่เศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์พันกันแน่นเหมือนใยแมงมุม รัสเซียอาจไม่ได้กำลังช่วยไทย แต่กำลังช่วยตัวเองผ่านทางไทย สิ่งที่เราต้องถามไม่ใช่ว่า รัสเซียพร้อมช่วยไทยหรือไม่ แต่คือเราพร้อมแค่ไหน ถ้ารัสเซียเข้ามาอยู่ในเกมของเรา เพราะในสนามการเมืองโลกไม่มีคำว่าเพื่อนแท้ มีแต่ผลประโยชน์แท้ และสัญญาณจากรัสเซียในวันนี้ อาจเป็นบททดสอบสำคัญของไทยในศตวรรษใหม่ นี่คือจุดเริ่มต้นของสัญญาณจากรัสเซีย การเดินทางสู่เกมอำนาจที่ซับซ้อนที่สุดของโลก และคำถามต่อไปคือ BRICS กำลังกลายเป็นเวทีที่รัสเซียใช้ดึงไทยเข้ามาในวงหรือไม่ เราจะหาคำตอบในตอนต่อไป
เกมลับในเงาอำนาจ BRICS กับยุทธศาสตร์ไทย ในโลกที่มหาอำนาจตะวันตกเริ่มเสียความไว้วางใจจากประเทศกำลังพัฒนา กลุ่มหนึ่งกำลังค่อยๆโผล่ขึ้นมาท้าทายระเบียบโลกเดิม กลุ่มที่ชื่อว่า BRICS บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ กลุ่มที่เริ่มต้นจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจ แต่กำลังขยายไปสู่ความร่วมมือทางการเมือง การเงิน และอำนาจอิทธิพลระดับโลก
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัสเซียผลักดัน BRICS ให้กลายเป็นเครื่องมือใหม่ของโลกหลายขั้ว และสิ่งที่น่าสนใจคือ ไทยเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในวงประชุมระดับสูงของกลุ่มนี้ คำถามคือทำไมรัสเซียถึงต้องการดึงไทยเข้าสู่ BRICS และถ้าไทยก้าวเข้าไปจริง นั่นหมายถึงอะไรต่อภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชีย รัสเซียรู้ดีว่า BRICS คืออาวุธทางการเมืองแบบนุ่มที่ใช้ได้ผลที่สุดในยุคที่สงครามปืนกลกลายเป็นสงครามเงิน โลกวันนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนรถถัง แต่อยู่ที่ใครคุมระบบการชำระเงิน ใครคุมพลังงาน และใครสร้างพันธมิตรที่ไม่ถูกแซงชั่นได้มากที่สุด การเชิญไทยเข้าร่วมจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการค้า แต่มันคือการขยายขอบอิทธิพลทางยุทธศาสตร์ ไทยตั้งอยู่ใจกลางภูมิภาคอาเซียน เป็นจุดเชื่อมระหว่างจีน อินโดนีเซีย เวียดนาม และมหาสมุทรอินเดีย ไทยคือศูนย์กลางโลจิสติกที่สามารถเปิดเส้นทางการค้าทางบก ทางน้ำ และทางอากาศได้ในรัศมีเดียว รัสเซียมองเห็นสิ่งนั้นและพยายามปักหมุดความสัมพันธ์ไว้ก่อน ที่ตะวันตกจะกลับมาทวงคืนอิทธิพล แต่เบื้องหลังคำว่าความร่วมมือคือเกมของอำนาจเงิน BRICS กำลังสร้างระบบการเงินใหม่ที่ใช้สกุลเงินของตนเองแทนดอลลาร์ สร้างกลไกธนาคารกลางของกลุ่ม และผลักดันให้ประเทศสมาชิกทำการค้ากันโดยไม่ต้องผ่านสหรัฐ นี่คือปฏิวัติที่เงียบแต่ลึกที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับไทย การเข้าไปในวงนี้อาจหมายถึงอิสระทางการเงินที่มากขึ้น แต่ก็อาจกลายเป็นการเปิดฉากความขัดแย้งทางเศรษฐกิจแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เพราะโลกนี้มีสองระบบที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ ระบบดอลลาร์และระบบใหม่ที่รัสเซียกับจีนกำลังสร้างขึ้น ถ้าไทยเลือกเข้าหา BRICS อย่างเปิดเผย นั่นคือการส่งสัญญาณตรงไปยังวอชิงตัน ว่าไทยกำลังเริ่มหันหลังให้ระเบียบโลกแบบเดิม และหันไปสู่โลกของเอเชียใหม่ ที่รัสเซียและจีนคือผู้เล่นหลัก แต่ในอีกมุมหนึ่ง การเข้าร่วมอาจเป็นการเดินเกมแบบสองขา ขาหนึ่งอยู่กับสหรัฐเพื่อรักษาสมดุลด้านความมั่นคง อีกขาหนึ่งอยู่กับ BRICS เพื่อขยายโอกาสทางเศรษฐกิจ เกมนี้ต้องใช้ความสุขุมมากกว่าความกล้า เพราะการขยับผิดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้ไทยตกอยู่ในสถานะที่ทั้งสองขั้วไม่ไว้วางใจ ลองคิดดูให้ลึก โลกหลังปี สองพันยี่สิบสอง คือโลกที่รัสเซียถูกตัดขาดจากระบบ SWIFT ถูกแบนธนาคาร แต่ก็กลับยังคงยืนอยู่ได้ เพราะ BRICS กลายเป็นทางรอดของพวกเขา และถ้าไทยเข้าร่วม มันจะไม่ใช่แค่สัญญาณว่าไทยเปิดทางการค้าใหม่ แต่มันจะเป็นการเปิดเส้นเลือดใหม่ของระบบการเงินเอเชียที่ไม่ต้องผ่านดอลลาร์เลย รัสเซียยื่นมือมาชวนในเวลาที่ไทยกำลังพยายามหาทางหลุดพ้นจากความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ไทยต้องเผชิญกับค่าเงินที่แกว่งแรง ภาระการนำเข้าพลังงาน และการแข่งขันจากประเทศเพื่อนบ้าน ในสายตารัสเซียนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเข้ามาสนับสนุน แต่คำว่าสนับสนุนในโลกการเมืองไม่ได้มีอยู่ฟรี
สิ่งที่รัสเซียต้องการตอบแทนคือการขยายอิทธิพลผ่านความสัมพันธ์ระยะยาว พลังงาน การค้า และการทูต ในมุมของไทย การได้อยู่ในเวทีของมหาอำนาจอาจดูน่าดึงดูด แต่เรากำลังยืนอยู่บนเส้นบางระหว่างโอกาสกับกับดัก เพราะถ้าเราก้าวเร็วเกินไป เราอาจถูกสหรัฐมองเป็นพันธมิตรของฝ่ายตรงข้าม แต่ถ้าเราก้าวช้าเกินไป เราอาจตกขบวนของระบบเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังก่อตัว นี่คือเกมที่ต้องเดินด้วยความนิ่งไม่ใช่ความดัง ต้องมองออกทั้งสองด้าน และรู้ว่าคำเชิญของรัสเซีย คือคำเชิญที่มีราคา สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การเข้า BRICS แต่คือการไม่เข้าใจว่าการเข้าร่วมหมายถึงอะไร ไทยอาจได้ตลาดใหม่ ได้พันธมิตรใหม่ แต่เราก็อาจสูญเสียความยืดหยุ่นในทางการทูต และนั่นคือสิ่งที่ประเทศขนาดกลางอย่างเราต้องระวังที่สุด ในอีกมุมหนึ่ง นักเศรษฐศาสตร์หลายคนเชื่อว่า BRICS จะไม่สามารถแทนที่ดอลลาร์ได้ทันที แต่พวกเขากำลังสร้างเครือข่ายความไว้ใจที่อาจแข็งแกร่งกว่าค่าเงิน เมื่อกลุ่มประเทศเริ่มค้าขายโดยไม่ต้องผ่านสหรัฐ พลังของเครือข่ายนั้นจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อถึงวันหนึ่ง ไทยอาจไม่ต้องเลือกว่าจะอยู่ฝ่ายไหน เพราะระบบใหม่จะเกิดขึ้นเอง เกมลับของ BRICS ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะประชุม แต่อยู่ในความคิดของแต่ละประเทศว่าจะกล้าเดินออกจากระบบเดิมหรือไม่ รัสเซียรู้ดีว่าไทยคือกุญแจสำคัญในเอเชีย และถ้าไทยตอบรับนั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนทางอำนาจที่โลกจับตา ไทยจะเดินหมากอย่างไร เราจะใช้โอกาสนี้เพื่อยกระดับเศรษฐกิจ หรือกลายเป็นเพียงหมากในกระดานของมหาอำนาจ เพราะในเกมลับของ BRICS ไม่มีใครรู้ว่าใครคือผู้เล่น และใครคือหมาก ในตอนต่อไปเราจะพาไปดูว่าเมื่อรัสเซียเริ่มขยับฐานการค้า และอิทธิพลเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงๆ ไทยจะถูกวางอยู่ตรงไหนในแผนที่ใหม่ของโลก นี่คือการเดินทางสู่หัวใจของ Pivot to Asia ที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล เมื่อรัสเซียหันมามองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ยุโรปยังคงเป็นสนามรบทางการเมืองและพลังงาน รัสเซียกลับเริ่มเงียบอย่างมีชั้นเชิง หันเหสายตาจากตะวันตกสู่ทิศตะวันออก ทิศที่เต็มไปด้วยพลังเศรษฐกิจใหม่ เมืองเกิดของเทคโนโลยี และตลาดที่ยังไม่ถูกผูกขาดโดยสหรัฐหรือยุโรป นั่นคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดินแดนที่มีประชากรกว่า หกร้อย ล้านคน และกำลังกลายเป็นหัวใจใหม่ของเศรษฐกิจโลก หลังสงครามยูเครน โลกเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างจากเครมลิน รัสเซียลดการพึ่งพายุโรป และเพิ่มการลงทุน การค้าขาย และการทูตในภูมิภาคเอเชีย พวกเขาเรียกยุทธศาสตร์นี้ว่า Pivot to Asia การหันเหพลังอำนาจทั้งหมดสู่ฝั่งตะวันออก เพื่อสร้างสมดุลใหม่ให้กับโลกที่สหรัฐครอบงำมานานเกินไป
แต่คำถามคือทำไมภูมิภาคนี้ถึงสำคัญกับรัสเซียขนาดนั้น และในบรรดาทุกประเทศในอาเซียนทำไมไทยถึงเริ่มถูกมอสโกจับตามมากขึ้นเรื่อยๆ คำตอบอยู่ในสามคำ พลังงาน เส้นทาง และความไว้ใจ รัสเซียคือประเทศที่มีพลังงานมหาศาล แต่ถูกปิดกั้นเส้นทางส่งออกจากยุโรป ไทยคือประเทศที่ตั้งอยู่ตรงเส้นทางทะเลที่เชื่อมเอเชียกับตะวันตก ผ่านช่องแคบมะละกาและอ่าวไทย เส้นเลือดของการค้าระดับโลกที่รัสเซียอยากเป็นส่วนหนึ่งให้ได้ แม้ว่าในฐานะผู้ส่งพลังงานหรือพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ในอีกด้านหนึ่ง ไทยยังมีสิ่งที่รัสเซียต้องการมากที่สุดในเวลานี้ คือพื้นที่ปลอดภัยทางการเมือง ไทยไม่เคยแสดงท่าทีต่อต้านรัสเซีย ไม่เคยเข้าร่วมการคว่ำบาตร ไม่เคยมีท่าทีร่วมกับชาติตะวันตกในการประณาม และนี่คือสิ่งที่มอสโกเห็นว่าไทยสามารถเป็นเพื่อนในยามที่โลกไม่เป็นมิตร รัสเซียเริ่มส่งคณะผู้แทนเอกชนมาเยือนไทยบ่อยครั้งมากขึ้น ทั้งในเรื่องการค้าพลังงาน เทคโนโลยีการเกษตร และการท่องเที่ยว แต่สิ่งที่เงียบกว่า คือการพูดคุยในระดับความมั่นคงที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ เพราะในโลกแห่งอำนาจไม่มีการช่วยเหลือใดที่เกิดขึ้นโดยไม่มีผลตอบแทน รัสเซียต้องการพื้นที่ทางการเมืองในเอเชียเพื่อขยายอิทธิพล และไทยคือประเทศที่มีความสัมพันธ์ดีทั้งกับรัสเซียและจีน ไทยสามารถเป็นสะพานเชื่อมอิทธิพลสองขั้วกับภูมิภาคที่อ่อนไหวที่สุดในโลก เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่ภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุด แต่คือภูมิภาคที่ถูกจับตาที่สุด เพราะที่นี่คือจุดตัดของโลกทั้งสาม จีน อินเดีย และสหรัฐ ทุกการขยับของประเทศเล็กๆในภูมิภาคนี้ ล้วนสะเทือนถึงวอชิงตันและปักกิ่ง และรัสเซียรู้ดีว่าหากต้องสร้างอิทธิพลใหม่โดยไม่ต้องใช้กำลังทหาร การใช้เศรษฐกิจและความร่วมมือคือทางเดียวที่ทำได้ พวกเขาจึงเริ่มปักธงในประเทศต่างๆทีละแห่ง เริ่มจากเวียดนาม ลาว อินโดนีเซีย และตอนนี้ถึงคิวของไทย ในขณะที่หลายประเทศในอาเซียนต้องเลือกระหว่างจีนหรือสหรัฐ ไทยกลับรักษาจุดยืนแบบไม่เอนข้าง รัสเซียเห็นสิ่งนี้เป็นโอกาสทอง เพราะความเป็นกลางของไทยไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคืออำนาจรูปแบบใหม่ อำนาจของการไม่เลือกข้าง อำนาจที่สามารถเจรจากับทุกฝ่าย โดยไม่ถูกมองว่าเป็นภัย ในมุมของมอสโก ไทยไม่ใช่แค่ตลาดท่องเที่ยว หรือแหล่งส่งออกข้าว แต่คือประตูสู่ภูมิภาคทั้งระบบ เมื่อรัสเซียพูดถึงอาเซียน พวกเขาไม่ได้มองแต่เวียดนามหรือมาเลเซีย แต่กำลังวางกรุงเทพเป็นศูนย์กลาง เชื่อมต่อกับภูมิภาคเอเชียใต้และแปซิฟิก รัสเซียเริ่มพูดถึงความร่วมมือด้านพลังงานกับไทย ทั้งการจัดหาน้ำมันราคาพิเศษ การร่วมลงทุนโรงกลั่น และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในภาคพลังงานหมุนเวียน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ไทยต้องการในช่วงที่ราคาพลังงานโลกยังไม่แน่นอน แต่ในมุมกลับ ไทยเองก็เริ่มเห็นโอกาสใหม่ ไทยต้องการขยายการค้ากับประเทศที่ไม่ผูกกับดอลลาร์ และรัสเซียก็คือคู่ค้าที่พร้อมเปิดช่องทางใหม่ให้เราเสมอ นี่คือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างได้ แต่สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้คือ ในขณะที่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกำลังขยาย ความสัมพันธ์ทางความมั่นคงก็กำลังขยับอย่างเงียบๆ มีรายงานว่ารัสเซียได้เริ่มพูดคุยกับไทยในระดับเจ้าหน้าที่กลาโหม เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการทหารและการฝึกอบรมในบางส่วน ซึ่งแม้จะไม่ใช่ข้อตกลงอย่างเป็นทางการ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความไว้ใจระหว่างสองประเทศ และถ้าเรามองในระดับภูมิภาค เราจะเห็นภาพชัดขึ้น รัสเซียพยายามสร้างแนวร่วมกับประเทศที่อยู่ระหว่างจีนกับสหรัฐ เพราะที่นั่นคือจุดสมดุล และไทยก็คือหัวใจของสมดุลนั้น ทุกครั้งที่รัสเซียพูดถึงความร่วมมือกับอาเซียน ไทยจะถูกกล่าวถึงเสมอในฐานะพันธมิตรที่เข้าใจทั้งตะวันออกและตะวันตก และนั่นคือเหตุผลที่ไทยไม่สามารถมองข้ามเกมนี้ได้อีกต่อไป การหันมามองเอเชียของรัสเซียไม่ใช่การเปลี่ยนเส้นทางการค้าเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนทิศทางของอำนาจโลก เมื่อยุโรปเริ่มปิดดวง รัสเซียก็สร้างประตูใหม่ขึ้นที่เอเชีย และเมื่อจีนคือกำแพงด้านตะวันออก ไทยอาจเป็นประตูด้านใต้ที่เปิดสู่มหาสมุทรอินเดีย ถ้าเรามองให้ไกลกว่านั้น นี่คือโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ที่ไทยสามารถใช้สถานะภูมิศาสตร์ เพื่อยกระดับตัวเองจากประเทศผู้สังเกตการณ์เป็นประเทศศูนย์กลางของสมดุลอำนาจในภูมิภาค แต่คำถามคือไทยพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับแรงกดดันจากทั้งสองขั้ว เพราะเมื่อรัสเซียเริ่มปักธงในเอเชียก็ย่อมหมายถึงการที่สหรัฐและพันธมิตรจะเริ่มจับตาไทยอย่างใกล้ชิดเช่นกัน และในเกมแบบนี้ไม่มีใครได้ทั้งหมดโดยไม่เสียอะไรเลย รัสเซียอาจได้พื้นที่ทางการเมือง ไทยอาจได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่สิ่งที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้คืออิสระในการตัดสินใจ การหันมามองเอเชียของรัสเซียคือการเคลื่อนไหวที่ฉลาด แต่ก็เป็นการเปิดฉากของยุคใหม่ ที่ไม่แน่ว่าใครจะคุมเกมได้ในระยะยาวสำหรับไทย การได้อยู่ในสายตาของมหาอำนาจอาจเป็นโอกาส แต่ก็เป็นความท้าทายที่อาจกำหนดอนาคตของประเทศในศตวรรษหน้า ในตอนต่อไป เราจะไปต่อกับคำถามที่เริ่มดังขึ้นในวงการความมั่นคง รัสเซียกำลังขยับเกมทางการทหารในไทยจริงหรือไม่ และถ้าใช่ มันหมายความว่าอะไรต่อสมดุลของอาเซียนทั้งภูมิภาค เพราะในโลกแห่งอำนาจไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกสัญญาณที่รัสเซียส่งมา มีความหมายที่ซ่อนอยู่เสมอ
เงาแห่งยุทธศาสตร์ทหาร ไทยกับการเปิดเกมอาวุธรัสเซีย เมื่อพูดถึงรัสเซียภาพแรกที่ผุดขึ้นในหัวของโลกคือภาพของอาวุธหนัก เครื่องบินรบ รถถัง และขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกบางแบบถูกสร้างจากที่นั่น ประเทศที่ไม่เพียงแต่มีทรัพยากรธรรมชาติ แต่ยังมีเทคโนโลยีทางการทหารที่ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้า และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีเสียงกระซิบจากหลายทิศทางว่ารัสเซียเริ่มเปิดเกมใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกมที่อาจทำให้ไทยกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในระดับภูมิภาค คำถามคือไทยกับรัสเซียกำลังพูดคุยอะไรกันอยู่หลังฉาก และเหตุใดการพูดคุยนั้นจึงเริ่มถูกจับตามองจากมหาอำนาจทุกขั้ว ในยุคที่สงครามไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ แต่แฝงอยู่ในเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และข้อมูล ข่าวลือเรื่องข้อตกลงด้านอาวุธระหว่างไทยกับรัสเซียจึงไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป รัสเซียมีความเชี่ยวชาญด้านระบบอาวุธที่ไทยยังไม่มี โดยเฉพาะเทคโนโลยีป้องกันภัยอากาศ ระบบเรดาร์และเฮลิคอปเตอร์จู่โจมรุ่นใหม่ ย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมา รัสเซียเคยเสนอขายเฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่น เค ห้าสิบสอง และระบบป้องกันภัยอากาศแบบ S Series ให้กับหลายประเทศในอาเซียน รวมถึงไทย แม้ดีลเหล่านั้นจะยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่การพูดคุยกลับดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะรัสเซียรู้ดีว่าไทยคือประเทศที่มีศักยภาพด้านการป้องกันประเทศสูงที่สุดในภูมิภาค แต่กลับต้องอาศัยเทคโนโลยีจากตะวันตกมานานเกินไป การเปิดทางเลือกใหม่จึงเป็นทั้งการต่อรองและการขยายอำนาจ ในสายตารัสเซีย ไทยคือจุดยุทธศาสตร์ทางทหารที่สามารถเปิดประตูสู่อ่าวไทยและทะเลอันดามันได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง หากรัสเซียสามารถสร้างพันธมิตรด้านยุทธศาสตร์กับไทยได้จริง นั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนของสมดุลอำนาจในอาเซียนทันที แต่ในมุมของไทยเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่เห็น การตัดสินใจด้านความมั่นคงไม่เคยเป็นเรื่องของอาวุธเท่านั้น มันคือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์และภาพลักษณ์ต่อโลก ไทยต้องรักษาความสัมพันธ์กับทั้งสหรัฐและรัสเซียในเวลาเดียวกัน การซื้ออาวุธจากฝ่ายหนึ่งมากเกินไปอาจถูกมองว่าเอ็นเอียงและกลายเป็นแรงกดดันจากอีกฝ่าย แต่ในโลกที่การแข่งขันทางเทคโนโลยีร้อนแรง ไทยเริ่มรู้ว่าการพึ่งพาเพียงแหล่งเดียวคือความเสี่ยง เพราะในวันที่ความสัมพันธ์ทางการเมืองเปลี่ยน อาวุธจากมิตรเก่าอาจจะกลายเป็นของที่ใช้ไม่ได้ การมองหาทางเลือกจากรัสเซียจึงเป็นทั้งทางรอดและเครื่องมือทางการทูตเพื่อรักษาสมดุลมหาอำนาจ รัสเซียเองก็ไม่หยุดนิ่ง พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่ละเอียดและเงียบมากกว่าการขายอาวุธตรงๆ พวกเขาเสนอการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี เสนอการฝึกอบรมร่วม เสนอโครงการพัฒนาร่วมด้านเทคโนโลยีทหาร ทั้งหมดนี้คือคำพูดที่ฟังดูไม่เป็นภัย แต่จริงๆ แล้วคือกลยุทธ์ในการสร้างรากทางยุทธศาสตร์ระยะยาว ลองจินตนาการว่าถ้าวันหนึ่งไทยมีศูนย์เทคโนโลยีร่วมที่รัสเซียเข้ามาสนับสนุน ไทยจะได้ทั้งองค์ความรู้และอุปกรณ์ แต่ในอีกด้านรัสเซียก็จะได้พื้นที่ใหม่ในการขยายอิทธิพลในภูมิภาค โดยไม่ต้องตั้งฐานทัพแม้แต่แห่งเดียว และนั่นคือเกมที่พวกเขาเล่นมานานในหลายประเทศ หลายคนอาจจะถามว่าไทยจะยอมเปิดช่องทางนี้จริงหรือไม่ คำตอบอาจจะอยู่ที่ความจำเป็นมากกว่าความตั้งใจ เมื่อประเทศต้องพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหาร แต่ขาดงบประมาณระดับชาติ เช่นมหาอำนาจ การร่วมมือกับผู้ผลิตรายใหญ่ที่พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยี จึงดูเหมือนทางออกที่น่าสนใจ และรัสเซียคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่กล้าเสนอเงื่อนไขแบบนั้น แต่ทุกข้อเสนอจากรัสเซียย่อมมาพร้อมเงื่อนไขทางการเมืองที่ซ่อนอยู่เสมอ ไม่มีอาวุธใดที่ซื้อได้โดยไม่ต้องจ่ายราคาในทางอำนาจ และนี่คือจุดที่ไทยต้องเดินอย่างระมัดระวังที่สุด ในโลกหลังสงครามยูเครน ทุกข้อตกลงของรัสเซียล้วนถูกตรวจสอบจากตะวันตกอย่างเข้มงวด ถ้าไทยขยับเร็วเกินไป เราอาจจะกลายเป็นประเทศที่ถูกเพ่งเล็งว่าเริ่มเข้าข้างมอสโก แต่ถ้าไม่ขยับเลย ไทยก็จะเสียโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยี และต่อรองกับมหาอำนาจอื่น นี่คือเกมสองหน้าที่ไม่มีคำว่าถูกหรือผิด มีเพียงคำว่า คุ้มหรือไม่คุ้ม แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือรัสเซียไม่ได้มองไทยในมิติของอาวุธเท่านั้น พวกเขามองไทยในฐานะพันธมิตรทางความมั่นคงระยะยาว ประเทศที่มีเสถียรภาพ มีจุดยุทธศาสตร์ และมีอิทธิพลในอาเซียนมากพอที่จะเป็นประตูหลังของภูมิภาคได้ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความมั่นคงระหว่างไทยกับรัสเซียเริ่มเกิดขึ้นแล้วในบางระดับ ทั้งในเรื่องของความร่วมมือด้านข้อมูลการข่าว ความปลอดภัยทางไซเบอร์ และระบบสื่อสารดาวเทียม ทั้งหมดนี้คือการปูทางเงียบๆของรัสเซียเพื่อสร้างความสัมพันธ์ทางการทหารที่ไม่ต้องประกาศต่อโลก เพราะในยุคที่สงครามไม่ได้ใช้กระสุนแต่ใช้ข้อมูล การได้สิทธิ์เข้าถึงระบบและโครงสร้างพื้นฐานของพันธมิตร ถือว่ามีค่าไม่แพ้กันการตั้งฐานทัพจริง และหากไทยสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อดึงเทคโนโลยีมาพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศได้จริง นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการยืนด้วยขาของตัวเองครั้งที่สำคัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ แต่ทุกเกมลึกย่อมมีด้านมืด การเปิดประตูให้รัสเซียเข้ามามีส่วนร่วมมากเกินไป อาจทำให้ไทยถูกลากเข้าไปในสมรภูมิทางอิทธิพลโดยไม่รู้ตัว เพราะโลกวันนี้ไม่ได้แบ่งข้างด้วยกำแพง แต่แบ่งข้างด้วยเทคโนโลยีและระบบข่าวกรอง สิ่งที่เราต้องถามตัวเองคือ ไทยต้องการอาวุธ หรืออิสรภาพในการตัดสินใจ เพราะสองสิ่งนี้บางครั้งไปด้วยกันไม่ได้ เงาแห่งยุทธศาสตร์ทหารที่รัสเซียกำลังขยับเข้ามาในไทย อาจเป็นทั้งโอกาสและคำเตือน ถ้าเรารู้จักใช้ เราจะได้พลังใหม่ แต่ถ้าเราใช้ผิด เราอาจกลายเป็นเพียงจุดผ่านทางของเกมใหญ่ที่ควบคุมไม่ได้ โลกกำลังเดินเข้าสู่ยุคที่เส้นแบ่งระหว่างเศรษฐกิจกับความมั่นคงแทบไม่เหลือ และการขยับเพียงเล็กน้อยของไทย อาจส่งผลสะเทือนถึงทั้งมอสโก วอชิงตัน และปักกิ่งพร้อมกัน ในตอนต่อไปเราจะไปสู่คำถามสุดท้าย ถ้ารัสเซียพร้อมจะช่วยไทยจริง ไทยจะยืนอยู่ตรงไหนในสมรภูมิโลกใหม่ นี่คือบทสรุปของการเดินทางที่อาจชี้อนาคตของประเทศไทย ในศตวรรษที่กำลังจะมาถึง ไทยในศตวรรษใหม่ เมื่อโลกหันกลับมามองรัสเซียอีกครั้ง โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยระเบิดหรือรถถังเท่านั้น แต่อำนาจของข้อมูล พลังของเศรษฐกิจ และความสามารถในการวางตัวบนเวทีโลกต่างหาก ที่กำหนดว่าใครจะอยู่ในแถวหน้า และใครจะถูกกลืนหายไปกับประวัติศาสตร์ ประเทศไทยกำลังยืนอยู่บนเส้นทางที่สำคัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เส้นทางที่อาจพาเราเข้าสู่ยุคทองใหม่ หรือไม่ก็กลายเป็นหมากตัวหนึ่งในกระดานของมหาอำนาจที่ไม่อาจถอนตัวได้ หลังจากที่รัสเซียหันหลังให้ยุโรป และเดินหน้าสู่เอเชีย โลกเริ่มเปลี่ยนทิศอย่างชัดเจน สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ผู้เล่นที่ไร้เทียมทานอีกต่อไป จีนกำลังสร้างอิทธิพลของตนในทุกทวีป อินเดียเริ่มเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยี และรัสเซียกำลังพยายามหาจุดยืนใหม่ในระเบียบโลกที่กำลังแตกเป็นหลายขั้ว ในสมรภูมินี้ประเทศเล็กอย่างไทยกลับกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทุกฝ่ายต้องเหลียวมอง เพราะไทยไม่ใช่เพียงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่คือประตูที่เชื่อมโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก เส้นทางการค้า พลังงาน และความมั่นคงทางทะเล ล้วนผ่านพรมแดนของเรา และนั่นทำให้ทุกขั้วอำนาจต่างต้องการมีส่วนร่วม รัสเซียมองไทยเป็นประเทศที่สามารถสร้างสมดุลโดยไม่ทำลาย จีนมองไทยเป็นพันธมิตรที่ไว้ใจได้ สหรัฐมองไทยเป็นมิตรเก่าที่ต้องรักษาไว้ และอาเซียนมองไทยเป็นแกนกลางของภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือจุดแข็งที่ไม่มีประเทศใดในภูมิภาคนี้มีพร้อมเท่าเรา แต่จุดแข็งที่มากที่สุดของไทยก็อาจเป็นจุดอ่อนที่สุดเช่นกัน เพราะยิ่งเราสามารถพูดคุยกับทุกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องรับแรงกดดันจากทุกทิศทาง การที่รัสเซียเริ่มขยับเข้ามาใกล้ไทยมากขึ้น ไม่ว่าจะในด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีหรือแม้แต่การทหาร เป็นสัญญาณที่โลกต้องจับตา เพราะมันไม่ได้หมายถึงความร่วมมือเล็กๆ ระหว่างสองประเทศ แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างของอำนาจในเอเชียทั้งหมด ลองคิดดูหากรัสเซียสามารถสร้างพันธมิตรระยะยาวกับไทยได้จริง พลังของ BRICS จะขยายเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเส้นแบ่งระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกจะเริ่มเลือนหายไป แต่ถ้าไทยยืนผิดจุด เราอาจถูกบีบให้เลือกข้าง และการเลือกข้างในยุคนี้ไม่ได้แลกด้วยค่าการทางทูต แต่มันคือการแลกด้วยอนาคตทางเศรษฐกิจ ในโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไทยต้องเข้าใจว่าความเป็นกลางไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่คือการรู้ว่าควรทำเมื่อไร กับใคร และเพื่ออะไร เพราะความเป็นกลางที่เฉยชาจะทำให้เรากลายเป็นผู้ตาม แต่ความเป็นกลางที่มีเป้าหมาย จะทำให้เรากลายเป็นศูนย์กลาง รัสเซียกำลังเปลี่ยนวิธีเล่นเกม พวกเขาไม่ได้ใช้กำลัง แต่ใช้ความร่วมมือทางเทคโนโลยี ไม่ได้ตั้งฐานทัพ แต่ตั้งศูนย์ข้อมูล ไม่ได้ปล่อยทหาร แต่ปล่อยพลังงานและเงินลงทุน และไทยคือหนึ่งในพื้นที่ที่เหมาะที่สุดสำหรับหมากนี้ รัฐบาลไทยเริ่มมองเห็นแล้วว่า การเปิดประตูสู่รัสเซียในบางมิติอาจเป็นประโยชน์ ทั้งด้านพลังงาน การค้าสินค้าเกษตร การท่องเที่ยว และความร่วมมือด้านเทคโนโลยีอวกาศ แต่ในเวลาเดียวกัน ไทยก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับสหรัฐ และพันธมิตรตะวันตก นี่คือศิลปะแห่งการทูตที่ต้องอาศัยสมดุลระดับสูงที่สุด ในอีกด้านหนึ่ง โลกกำลังเคลื่อนไปสู่ยุคที่พลังงานและเทคโนโลยีคืออาวุธใหม่ รัสเซียคือผู้เล่นสำคัญในเกมพลังงาน ไทยคือผู้ใช้และศูนย์กลางการกระจายพลังงานในภูมิภาค ถ้าทั้งสองเชื่อมกันได้จริง ไทยจะกลายเป็นหับพลังงานของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในทันที แต่โลกใบนี้ไม่ได้มีเพียงพันธมิตร มีคู่แข่งซ่อนอยู่ในทุกมุม จีน อินเดีย สหรัฐและยุโรป ต่างจับตามองการเคลื่อนไหวของไทย เพราะทุกการตัดสินใจของไทยไม่เพียงส่งผลต่อภูมิภาค แต่ยังสะเทือนต่อสมดุลโลก วันนี้ไทยไม่ได้อยู่ในยุคที่รอมหาอำนาจตัดสินอีกต่อไป แต่เป็นยุคที่เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อสร้างอนาคตของเรา หรือปล่อยให้ใครมาใช้แทน การจับมือกับรัสเซียอาจเป็นโอกาสที่ทำให้ไทยหลุดพ้นจากการพึ่งพาเพียงขั้วเดียว แต่มันก็ต้องแลกกับความเสี่ยงที่จะถูกจับตามองจากโลกตะวันตกมากกว่าเดิม และคำถามสำคัญคือ ไทยพร้อมหรือยังที่จะรับแรงเสียดทานนั้น เพราะในโลกการเมืองไม่มีคำว่าช่วยโดยไม่หวังผล ทุกคำว่ามิตรภาพมีผลประโยชน์ซ่อนอยู่เสมอ และทุกคำว่าความช่วยเหลือมีราคาที่ต้องจ่าย สิ่งที่ไทยต้องทำในศตวรรษใหม่นี้ไม่ใช่เลือกข้าง แต่คือต้องเลือกวิธีเล่น เราจะเล่นเกมอย่างประเทศเล็กที่รอคำสั่ง หรือจะเล่นเกมอย่างประเทศที่ใช้ภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจ และสติปัญญาเป็นอาวุธ เมื่อมองไปรอบโลก เราจะเห็นประเทศเล็กๆหลายแห่งที่ล่มสลาย เพราะเลือกข้างผิด แต่เราก็เห็นบางประเทศที่เติบโตจนกลายเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค เพราะพวกเขารู้จักเดินระหว่างเส้นแบ่งโดยไม่ล้ม ไทยมีทุกอย่างพร้อมทั้งทรัพยากร บุคลากร และจุดยุทธศาสตร์ สิ่งเดียวที่เราต้องมีคือ วิสัยทัศน์ร่วมกัน ไม่ใช่แค่ในรัฐบาล แต่ในหัวใจของคนทั้งประเทศ รัสเซียอาจพร้อมช่วยไทย แต่คำถามคือ ไทยพร้อมช่วยตัวเองแล้วหรือยัง เพราะความช่วยเหลือจากภายนอก ไม่อาจยั่งยืนถ้าภายในยังไม่มั่นคง อิทธิพลจากต่างชาติไม่อาจกุมเราได้ ถ้าเรามีจุดยืนที่ชัดเจน และอำนาจที่แท้จริงของประเทศไม่ได้อยู่ที่ใครมองเราอย่างไร แต่อยู่ที่เรามองตัวเองอย่างไรในกระจกของประวัติศาสตร์ ศตวรรษใหม่นี้จะเป็นยุคที่โลกหันกลับมามองรัสเซีย และไทยจะเป็นหนึ่งในเวทีที่สายตาทุกคู่จับจ้อง ถ้าเราเล่นเกมนี้ได้ดี ประเทศไทยจะไม่ใช่เพียงผู้ตาม แต่จะกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางของอาเซียน ประเทศที่สามารถคุยกับทุกฝ่ายได้ โดยไม่ต้องก้มหัวให้ใคร เพราะสุดท้ายแล้ว ในโลกของอำนาจไม่มีใครยั่งยืนได้ด้วยกำลัง แต่ยั่งยืนได้ด้วยสติ สมดุล และการรู้ว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหน นี่คือบทสรุปของสัญญาณจากรัสเซีย เกมที่เริ่มจากคำถามว่ารัสเซียพร้อมช่วยไทยหรือไม่ แต่จบลงด้วยคำถามที่ลึกกว่านั้น ไทยพร้อมหรือยังที่จะยืนด้วยตัวเองในโลกที่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างใครอีกต่อไป